พนักงานประจำนะอยากได้บำเหน็จเพิ่มนะจึงอยากจะส่งมาตรา 40 ควบคู่ไปด้วย มันทำได้ไหมเดี๋ยวคลิปนี้เรามาหาคำตอบกันนะครับไขข้อสงสัยกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ทุกท่านคงรู้อยู่แล้วนะสำหรับพนักงานออฟฟิศหรือลูกจ้างนะครับประจำอย่างเราท่านๆเนี่ย เวลาเราทำงานเนี่ยนะครับประกันสังคมมันมีกฎหมายอยู่นะให้ส่งมาตรา 33 หรือส่งประกันสังคมอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับแต่บางคนก็เริ่มหันมาทำอาชีพเสริมด้วยขายออนไลน์ไปด้วยทำงานประจำไปด้วยหรือรับฟรีแลนซ์ไปด้วยนะครับแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะมีสวัสดิการเพิ่มขึ้นนะครับอยากจะได้บำเหน็จเพิ่มขึ้นอยากจะออมเงินเพิ่มขึ้นนะก็เลยหันไปมองเฮ้ยประกันสังคมมันมีมาตรา 40 นะครับสำหรับอาชีพฟรีแลนซ์นี่นะ หลายคนก็เลยสงสัยว่าถ้าเราทำฟรีแลนซ์ไปด้วยเนี่ยนะรวมถึงงานประจำไปด้วยเราจะส่งมาตรา 40 ได้หรือไม่นะครับคำตอบก็คือ ไม่ได้ครับ ตามกฎหมายประกันสังคมแล้วนะครับผู้ประกันตนจะสมัครผู้ ประกันตนนะครับจะสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ได้ก็ต้องมี คุณสมบัตินะครับดังต่อไปนี้นะต้องไม่เป็นผู้สมัคร หรือต้องไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 หรือ 39 เด็ดขาดจึงจะสามารถสมัครมาตรา 40 ได้นะครับมันไม่ใช่แค่ว่าทำงานฟรีแลนซ์แล้วจะสมัครได้ทั้งหมดนะครับมันก็ต้องไปดูก่อนว่า คุณมีมาตรา 33 หรือ 39 อยู่หรือเปล่าเหมือนมาตรา 39 เนี่ยถ้าคุณมี 33 แล้วคุณจะสมัคร 39 ก็ไม่ได้นะครับ 39 ที่เคย สมัครไว้มันจะหายไปเลยนะมันจะยุติลงนะเมื่อคุณทำงานแล้วนะครับเพราะมันจะให้ส่ง 33 อัตโนมัติ นะครับ แล้วก็จะส่งมาตรา 40 ก็ไม่ได้ 33 คืออะไรนะครับมาตรา 33 คือพนักงานที่มีนายจ้างนะส่งเงินสมทบผ่านบริษัทมาตรา 39 คือนะครับ ประกันสังคมภาคสมัครใจนะครับคนที่เคยทำงานบริษัทแล้วนะครับภายเมื่อลาออกแล้วภายใน 6 เดือนต่อมาตรา 39 นะครับก็จะได้มาตรา 39 มาตรา 40 คืออาชีพอิสระซึ่งไม่ได้อยู่ในมาตรา 39 นะครับก็สามารถสมัครมาตรา 40 ได้ไม่อยู่ในมาตรา 33 39 สมัครอาชีพอิสระนะครับแรงงานนอกระบบต่างๆสมัครม.40 ได้นะครับ ดังนั้นหากคุณมีชื่อเป็นพนักงานประจำ บริษัทหักเงินสมทบมาตรา 33 อยู่แล้วระบบจะไม่ยินยอมให้สมัครซ้อนนั่นเอง ทำไมถึงส่งซ้อนกันไม่ได้แน่นอนว่าเหตุผลก็คือวัตถุประสงค์หลักของกองทุนประกันสังคมนั่นเองมาตรา 33 มีสิทธิประโยชน์นะครับครอบคลุมสูงสุด 7 กรณีอยู่แล้วเจ็บป่วยคลอดบุตรทุพพลภาพเสียชีวิตส่งครอบบุตรชราภาพแล้วก็ว่างงานในขณะที่มาตรา 40 ถูกออกแบบมาเพื่อเติมเต็มนะครับสิทธิพื้นฐานให้กับคนที่ไม่มีนายจ้างหรือคนที่เป็นอาชีพฟรีแลนซ์เนี่ยเขาต้องดูแลตัวเองเพื่อให้เขามีสิทธิ์เงินชดเชยบ้างนะครับการซ้อนสิทธิ์เนี่ยหากอนุญาตให้ซ้อนแล้วเนี่ยสิทธิ์บางอย่างจะเกิดความทับซ้อนกันเช่นการเบิกเงินกรณี ชดเชยรายจ่ายเมื่อเจ็บป่วยเนี่ยนะครับซึ่งตามหลักประกันภัยแล้วไม่สามารถเบิกซ้อนจากแหล่งเดียวกันนะครับในเหตุเดียวกันได้นะทำไม่ได้ เขาก็เลยไม่ให้สามารถส่งซ้อนกันได้นั่นเอง ถ้าอยากมีเงินออมเพิ่มนะครับเหมือนมาตรา 40 พนักงานประจำควรทำยังไงแน่นอนว่าถ้าเราอยากมีเงินออมเพิ่มนะครับอยากได้ชราอยากได้เงินบำเหน็จเพิ่มขึ้นเราก็มีทางเลือกให้ของมาตรา 33 ไม่ว่าจะเป็น 1 กองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือ Provident Fund หากบริษัทมีนะครับก็ให้หักเงิน สะสมแบบเต็มพิกัดเลยนะครับ นี่คือการออมที่คุ้มค่าเพราะนายจ้างจะช่วยสมทบให้ฟรีๆ 2 กองทุนการออมแห่งชาติหรือกอชนะครับสำหรับพนักงานมาตรา 33 นะสามารถสมัครกอชได้หากคุณมีอายุ 15-60 ปีและบริษัทไม่มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเพื่อออมไว้ในยามเกษียณนะครับโดยรัฐจะช่วยส่งเงินสมทบให้บางส่วน 3 นะครับซื้อประกันสุขภาพหรืออุบัติเหตุเพิ่มหากกังวลเรื่องค่ารักษาพยาบาลหรือเงินชดเชยรายได้การซื้อประกันภาคเอกชนจะช่วยเติมเต็มส่วนที่มาตรา 33 ให้ไม่พอแบบไม่จำกัดสิทธิ์นะครับ หรือ 4 กองทุน SSF RMF นะครับสำหรับลดหย่อนภาษีและสร้างบำนาญส่วนตัวก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ กรณีเดียวที่จะสมัครมาตรา 40 ได้คืออะไรนะครับแน่นอนกรณีเดียวคือคุณออกจากงานประจำนะครับสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 และไม่สมัครมาตรา 39 ต่อนะครับคุณก็สามารถสมัครมาตรา 40 ได้เลยนะสิทธิ์ใหม่สำหรับฟรีแลนซ์นั่นเองนะครับ บทสรุปแล้วนะครับการเป็นพนักงานประจำเนี่ยให้สิทธิ์มาตรา 33 ที่คุ้มค่าที่สุดแล้วในบรรดาทุกมาตราของประกันสังคมเพราะนั้นไม่จำเป็นจะต้องไปขนขวายหามาตราอื่นมาสมัครนะครับเปลืองนะไปเอาเงินที่คุณจะจ่ายให้กับมาตรา 40 เนี่ยไปออมเงินเองนะครับช่องทางอื่นๆดีกว่านะครับเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับเพราะนั้นคุณลองดูรายละเอียดนะให้ดีนะครับ ก่อนจากกันนะครับ Around-Reviewขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับโดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับก่อนอื่นนะครับเข้า www นะครับ sso.go.th นะครับแล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับหากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับจะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับและกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักหมายเลขโทรศัพท์นะครับรหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับคำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับ สามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ให้ทำการคลิกขอ OTP นะครับ OTP จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก OTP นะครับ 6 หลักแล้วก็กดยืนยันนะครับ มันจะขึ้นคำว่ายืนยัน OTP สำเร็จ เมื่อยืนยัน OTP สำเร็จแล้วนะครับ ทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคมกรอก username นะครับ แล้วก็ password ได้เลย แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ อีกเรื่องหนึ่งขอเตือนภัยนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัย 1 นะครับ ดาวน์โหลดแอปจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เช่น Apple Store Google Store นะครับ Play Store นะ แล้วก็ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานแอปนั้นนะครับ แล้วก็ 3 นะทำรายการด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับ ไม่ส่งมือถือต่อให้คนอื่นทำรายการให้นะครับ ไม่ดัดแปลงปฏิบัติการนะครับ อย่างเช่น Jailbreak หรือ Root นะครับ ไม่คลิกลิงก์จาก SMS นะครับ หากสงสัยสอบถามไปยังหน่วยงานต้นทาง อย่างเช่นธนาคาร ไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินนะครับ อย่าตั้งรหัสที่เดาผ่านง่ายนะครับ และเปลี่ยนรหัสทุกๆ 3 เดือนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญดูแลคำแนะนำผู้สูงอายุด้วยนะครับระมัดระวังผู้สูงอายุเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับ แบบนี้ก็จะเป็นการนะครับใช้ Mobile Banking อย่างปลอดภัยแล้ว อีกเรื่องสำคัญนะครับ 5 สิ่งที่ธนาคารตัวจริงจะไม่ขอให้คุณทำ 1. ถามข้อมูลลับที่ใช้ในการทำธุรกรรมคุณ ขอให้ส่งข้อมูลส่วนตัวหรือข้อมูลทางการเงินไปให้นะครับ ให้กรอกแบบฟอร์ม online banking ในลิงก์ที่ส่งมาให้ ซึ่งเป็นลิงก์แปลกปลอมนะครับ 4. นะครับ ขอให้ลองทดสอบนะครับธุรกรรมออนไลน์ต่างๆ ให้ทดสอบโอนเงินอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็เสนอให้ใช้แอปที่ไม่ใช่มาจาก Official App นะครับของธนาคารระมัดระวังด้วยมิจฉาชีพนะครับ มาในรูปแบบต่างๆ หากไม่ทันระวังเงินของคุณอาจจะตกเป็นของมิจฉาชีพได้ระมัดระวังด้วยนะครับ